สวัสดีค่ะหน่อยนะคะ วันนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็กำลังจะเดินทางไปทำงาน นะคะ วันนี้ก็ ก็เลยอยากจะถ่ายวิดีโอตอน ที่ ออกจากที่พักไปทำงานนะคะ ก็ จะเดินไปนะคะ ที่พักก็อยู่ไม่ไกลนะคะ เพราะว่าได้มีคลิปที่ถ่ายตอนเลิกงานไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะ มาถ่ายตอนที่ ไปเริ่มงานนะคะ ว่า ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่านะคะ ก็ อากาศดีวันนี้อากาศดีนะคะ อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ และคนก็ จะวันอาทิตย์เขาก็จะอยู่บ้านกันนะคะ อยู่ตึก ตึกก็จะเป็นลักษณะแบบที่เห็นตามข้างหลังนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ แต่ว่า จะรอรถเมล์นานนะคะ ก็เลยจะเดินไปทำงานนะคะ จะมีป้ายรถเมล์สองฝั่งนะคะ ฝั่งนั้นแล้วก็ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เรา เดินไปทำงานกันทุกวันนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ระหว่างเดินทางเราก็จะมีเดินผ่านบ้านที่เขา รับทำ หลุมทำฝาหลุมศพนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเดินไปทำงานก็จะผ่านทุกวันนะคะ แต่ไม่ได้น่ากลัวเหมือนบ้านเรานะคะ เขาแค่รับทำที่จะอยู่ในสุสานนะคะ ที่อยู่บนสุสานบนหลุมศพนะคะ นี่นะคะ เป็นบ้านที่เขารับทำ ฝาหลุมหลุมศพนะคะ ของที่สุสานนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ ทุกวันก็จะเดินไปทำงานอย่างนี้นะคะ ถ้าวันไหน จังหวะเจอรถเมล์ก็ จะได้นั่งรถเมล์ไปนะคะ ก็ประมาณสองป้ายนะคะ แต่ก็เดินออกกำลังกาย จะดีกว่านะคะ ช่วงนี้เพราะว่าอากาศมันดีมัน ไม่หนาวนะคะ ก็เดินไปทำงานกันค่ะ ก็ขอขอบคุณการรับชมคลิปกันจนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามช่วยติดตามหน่อยด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรนะคะ แล้วก็ ช่วยติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝาก YouTube น้องใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ